สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย แขกคำผกาซัดกลับ หลังพิธาโพสต์ ได้รับคำร้องจากประชาชน ไม่สามารถติดต่อญาติที่อิสราเอลได้ และกำลังตกอยู่ในความกังวลอย่างมาก จากกรณีการโจมตีอิสราเอล และกลุ่มนักรบฮามาส อ้างว่าจับพลเรือนและทหารอิสราเอล เป็นตัวประกัน ห้าสิบเจ็ด คน โดยกระแสข่าวแรงงานไทยถูกลักพาตัวระหว่างการโจมตี ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ ระบุว่าจากการประสานแรงงานไทยในพื้นที่ อาจมีแรงงานไทยถูกจับไปสองคน แต่จากการตรวจสอบกับทางการอิสราเอล ยังไม่สามารถยืนยันข้อมูลได้ และอยู่ระหว่างเร่งตรวจสอบ หลังจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ได้รับคำขอร้องว่า ครอบครัวของแรงงานที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ไม่สามารถติดต่อญาติที่อิสราเอลได้ และกำลังตกอยู่ในความกังวลอย่างมาก หากท่านมีญาติไปทำงานที่อิสราเอล และบัดนี้ยังติดต่อไม่ได้ ท่านสามารถระบุชื่อของบุคคล เมืองที่พำนัก มาที่อีเมล พิธา แอทไซน์ มูฟฟอร์เวิร์ดปาร์ตี้ ดอท โอ อาร์ จี เพื่อรวบรวมเป็น ดาต้าเบส ประสานงานกับสถานทูตอิสราเอล และหรือส่งมอบต่อกระทรวงต่างประเทศต่อไปได้ ต่อมาทางด้านแขกคำผกา ก็ได้รีทวีตของนายพิธา ระบุว่า จะอีเมลหาพิธาทำไมคะ ติดตามข่าวสารที่ แอทไซน์ ไทย จี โอ วี หนึ่ง เลยค่ะ มีเบอร์ให้โทร ติดต่อสถานทูตโดยตรง ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม ขอบคุณนะคะ